เอาสวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพจพ่อใหญ่เตรียมสาวใจ ที่เคารพสุขุสุคนนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่เตรียมก็ ที่เดินทางไกล ไปชลบุรีพุ่นละหาดบางแสน ไปหากินกุ้งหอยปูปลาจักหน่อยก่อนสองคนครับ สาวใจนี่ละ <laughs> ไปคู่ไปคู่มื้อเนี่ย ภารกิจก็สิไปรับลูกสาวกลับมา ร้อยเอ็ดเฮาพี่ละ เออมื้อนี้สบายแน่ให้เพิ่นขับเอง <laughs> เข้าซ้อน บ่ข้าง อืม กำลังเดินทางครับตอนนี้กำลัง เข้าสู่ โคราชอยู่
วังน้ำเขียว มาฮอดไอ้วังน้ำเขียวแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยพากันแวะพักรถนำพักคนนำ ไปหากาแฟกินจักหน่อยจ้ะเห็นบรรยากาศงามๆก็เลย ถ่ายมาฝากพี่น้องจ้ะ อากาศดีดีค่ะ ฝนฝนตกเช้าใหม่ๆ จ้ะฝนทั้งเทิงร้านอเมซอน โรงแรมนานาชาติบางแสนจ้ะติดทะเล ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมที่พักแล้วจ้ะพี่น้อง เลยพากันย่างชมบรรยากาศของโรงแรมจ้ะ พอดีมาสั่นนี่ อยู่โรงแรมมีสระว่ายน้ำ นำค่ะสำหรับลูกค้าของโรงแรมค่ะนั่น สีงามเลยจ้ะ ติดกับชายหาดบางแสนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยงามจ้ะ บรรยากาศ รอบๆค่ะ รอบๆโรงแรม ย่างเลาะชายหาดจ้าลมแห้งแห้ง
ลมไหลลมแห้งลมแห้ง
บรรยากาศ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ชายหาดบางแสนจ้าพุ่นน่ะ เรือประมงลำน้อยๆจ้า
ลมไหลลมแห้ง
ลมแห้งคักขึ้นพุ่นขึ้นซัด
พายุเข้าลมแห้ง
อืม เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องจ้า